เอ้าแสดงว่าที่เขาประกาศหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยแสดงว่าเขาโกหกเลย มันไม่มีอยู่จริงเลยหลอกลวงสิไม่ใช่ครับแบบหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับผมนะฮะก็มีนะ บังยี Channel สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะฮะก็ สวัสดีเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามด้วยนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามนะฮะเพราะว่าบังจะมาให้ความรู้เกือบทุกวันนะครับในเรื่องของเงินโบราณนะฮะ หลายๆท่านอาจจะ ไปดู ในสื่อต่างๆเช่น Facebook หรือ ช่อง YouTube นะฮะหรือแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่จริงก็สามารถที่จะ เข้ามาดู ช่องบังได้นะครับเพราะว่าช่องบังเนี่ย เชื่อถือได้ 100% 1000% นะครับผมนะฮะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าให้เชื่อบังนะฮะจงพิจารณานะครับผมนะฮะจะไปเชื่อเขาก็ได้เชื่อบังก็ได้บังไม่บังคับนะฮะแต่จงพิจารณาว่าอันไหน เป็นไปได้มากกว่ากันนะครับผมก็นะฮะสื่อแบบปัจจุบันนี้ก็มีทั้ง จริงบ้างไม่จริงบ้างนะฮะก็ควรพิจารณากันไปนะครับผมนะวันนี้บังได้เหรียญนี้นะฮะก็เลยมานำเสนอได้เหรียญพญาครุฑมานะครับ นะได้เหรียญพญาครุฑนี้มานะครับผมนะ เป็นเหรียญ1บาทพญาครุฑแบบนี้นะได้มาเกือบ100เหรียญนะครับมีน้องคนหนึ่งนะส่งมานะครับผมก็ บังก็ซื้อไปนะครับผมนะ เหรียญนี้นะครับก็ลักษณะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะ มีคำว่ารัฐบาลไทยแล้วก็พ.ศ. 2517ก็อายุถือว่าได้อยู่นะครับ แล้วก็ มีคำว่า1บาทแล้วก็พญาครุฑนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็น คำว่ารัชกาลที่9แล้วก็ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมแล้วก็ขอบจะเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะครับ ขอบจะเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะก็ ขนาดก็ จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ1บาทปัจจุบันนิดนึงนะครับผมนะฮะ ก็ไม่ได้นิดนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมนะ ก็วันนี้ก็ได้มานะครับ วันนี้นะครับบังจะมาตอบคำถามในเรื่องของราคานะครับผมนะเนื่องจาก มีหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่นะหรือบางท่านอาจจะไปดูในช่องอื่นๆหรือว่าช่องไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะมีราคาหลักหมื่นบ้างหลักแสนบ้างหลักอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ก็วันนี้ก่อนที่บังจะมาตอบคำถามในเรื่องของราคาเนี่ยบังขอพูดนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆท่านใดที่แบบ มีความประสงค์ที่อยากจะดูเหรียญราคาหลักล้านหลักแสนอย่างเดียวเนี่ยช่องบังไม่ตอบสนองนะฮะไม่ตอบโจทย์นะเนื่องจากช่องบังเนี่ย พูดทุกอย่างน่ะเริ่มตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักแสนนะครับผมนะฮะอันไหนราคาหลักสิบก็บอกหลักสิบนะฮะไม่พยายามปิดบังนะฮะพูดตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าสมมติว่าพูดแล้วทำให้เพื่อนๆหลายๆท่านหรือบางท่านเนี่ยรับไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนก็มีเหรียญนี้เหรียญอยู่ในมือพอมาดูช่องอื่นเนี่ยราคาหลักแสนพอมาดูช่องผมเนี่ยราคาหลักสิบเอ้า ก็รับไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางพูดตามความเป็นจริงนะแล้วก็ราคาที่บาง บอกเสมอมาเนี่ยมันเป็นราคาที่เล่นกันทั่วประเทศนะครับผม เหรียญนี้นะครับนะฮะ เพื่อนๆครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไม่ต้องเชื่อบังก็ได้แต่จงพิจารณาเองนะครับว่า สิ่งที่บังพูดเนี่ยมันคือความจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ นั่นแหละฮะ พิจารณาเองเหรียญนี้นะครับสภาพสวยๆนะสภาพสวยๆพร้อมกรอบเลยนะฮะอยู่ในกรอบเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง แต่ว่าผมไม่มีแบบนั้นนะ กรอบประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวนะไม่ใช่ กรอบแบบนี้นะครับกรอบประมาณนี้นะฮะกรอบประมาณนี้ กรอบประมาณนี้เขาขายกันประมาณ100ถึง120 บาทต่อเหรียญนะฮะ100ถึง120 บาทต่อเหรียญพร้อมกรอบสวยเลยนะครับผมนะ แต่ถ้าสภาพ ผ่านใช้แบบนี้นะฮะผ่านใช้ทั่วไปแบบนี้เขาเล่นกันราคาหลักสิบนะฮะเริ่มต้นที่20 บาทนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สภาพนะฮะ20 30 40นะฮะหรือถ้าสภาพสวยๆก็50 60นะฮะ ประมาณนี้นะครับราคาจะไม่แพงกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะถ้าเป็นเหรียญไม่ได้แปลกอะไรเลยนะฮะก็ ราคาหลักสิบหลักร้อยนะฮะเต็มที่ก็200 บาทแต่จะไม่เกินกว่านี้นะครับจะไม่เกินกว่านี้แต่ ถ้าเหรียญธรรมดาทั่วไปแบบนี้ฮะราคาประมาณหลักสิบนะฮะถามว่าทุกคนต้องเชื่อผมไหมไม่ครับไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมแต่เพื่อนๆจงพิจารณาดูถ้าสมมุติว่า เหรียญนี้ราคาหลักหมื่นจริงอะบังได้เท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยบังซื้อครั้งเดียวนะฮะ เนี่ยต่อเจ้าเดียวนะแล้วถ้าสมมุติว่าซื้อมา10 คนน่ะ จะขนาดไหนแล้วก็บังเคยได้มา500เหรียญถามว่า500เหรียญเนี่ยถ้าสมมติว่ามันราคาหลักหมื่นจริงเนี่ย นะถ้ามันราคาหลักหมื่นจริงเนี่ย บังจะได้กี่ล้านแล้ว500เหรียญลองเพื่อนๆคูณดูนะฮะ500เหรียญคูณ 10,000นะไม่ต้องเยอะนะฮะ บังจะได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ต้องคูณ500เหรียญ คูณตอนหน้าเพื่อนๆเนี่ย ได้เท่าไหร่แล้วนะครับประมาณเท่าไหร่ประมาณ70เหรียญคูณ 10,000 โอ้โหได้เท่าไหร่อ่ะกี่ล้านนั่นแหละนะฮะดังนั้นควรพิจารณาว่า ควรเชื่อบังหรือเชื่ออันไหนดีบางคนอาจจะไปดูว่าราคาหลักหมื่นหลักแสนนะฮะ ผมก็ นะแล้ว การที่บังออกมาพูดแบบนี้แสดงว่าบางคนที่ประกาศหลักหมื่นเนี่ย นะบางคนที่ประกาศหลักหมื่นเนี่ยแสดงว่าเขาโกหกสิ เขาหลอกลวงสิไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพื่อนๆครับ ผมอยากจะบอกว่า เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเห็นไม่ว่าจะเป็นเหรียญนี้หรือเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะฮะเมื่อไหร่ที่เขาประกาศหลักหมื่นเนี่ย เพื่อนๆจง อ่านรายละเอียดที่เขาต้องการครับผมนะเหรียญนี้ถามว่าราคาหลักพันหลักหมื่นมีไหมก็มีครับแต่ต้องดูรายละเอียดที่เขาต้องการ นะแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปแบบนี้ เป็นไปไม่ได้แน่นอนที่จะมีราคาหลักหมื่นหลักแสนนะฮะต้องเป็นเหรียญที่แปลกนะฮะ ส่วนแปลกยังไงนั้น ก็ต้องดูว่าเขาต้องการแบบไหนนะฮะเขาต้องการแบบไหนแต่ผมจะยกตัวอย่างสักเหรียญหนึ่งนะฮะเช่น เหรียญแปลกนะฮะเขาต้องการแบบ หน้าหลังเป็นครุฑ ทั้งสองนะไม่มีนี้อาจจะพิมพ์ผิดบ้างนะราคาหลักหมื่นก็เป็นไปได้หรือเนียนหมดเลยนะหรือ อาจจะยังไม่ได้พิมพ์ติดนะก็เป็นไปได้หมดแต่ถ้าเหรียญธรรมดาทั่วไปแบบนี้ก็ราคาหลักสิบหลักร้อยนะ ดังนั้น คือมันคือน้อยมากที่จะเขาจะประกาศเล่นๆนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะจริงนี่แหละแต่ว่ามันต้องเป็นเหรียญที่มีรายละเอียดที่เขาต้องการนะครับผมนะฮะโดยสรุปแล้วหลักหมื่นหลักแสนก็เป็นไปได้แต่ต้องดูรายละเอียดที่เขาต้องการนะครับแต่ถ้าเหรียญปกติทั่วไปแบบนี้เล่นกันทั่วประเทศ ราคาหลักสิบหลักร้อย บังยี Channel ฟันธง 1000% ขอบคุณมากครับ